แม็กไลเนอร์ไม่มีเดี๋ยวใส่ให้ฟรีไม่คิดตังค์และที่สำคัญวันนี้เอาไปเลยค่ะจองแค่10 บาท ได้รับเงินดาวไปเลย 10,000 ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้โทรเข้ามาหาเนเน่เลยนะเดี๋ยวพาเดินดูรอบคันกับคันนี้กับหน้าหมาปู่หมูป่าค่ะไปดูด้านในกันค่ะว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้างมาจ้า คันนี้นะเป็น Revo ปี 20 นะคะเป็นตัว Smart Cab cab เปิดได้นะเกียร์กระปุก 6 speed นะคะคันนี้เดี๋ยวสปาภายในให้เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะจ๊ะหน้าจอมีมาให้เชื่อมต่อบลูทูธ AUX เปิด GPS ได้ด้วยนะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะคันนี้เลขไมล์แค่ 61,528 กิโลเมตรค่ะ 61,528 กิโลเมตรนะคันนี้เดี๋ยวเนเน่จะพาไปดูว่าไอ้รถเข้าใหม่ของสมชายเนี่ยเขามีอะไรดีและที่สำคัญมันต้องเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างหรือว่าต้องบิ้วต้องทำอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะไปค่ะ นี่เลยนะคันนี้นะคะหน้าหมูป่าสวยๆนะสีขาวสวยๆเลยและลูกค้าไม่ต้องกลัวค่ะหลายๆคนเนี่ยจะกลัวว่าจะออก10 บาทจริงหรือเปล่าจองแค่10 บาทจริงหรือเปล่าและที่จะช่วยดาวเนี่ยจะได้เงินดาว 10,000เนี่ยได้จริงหรือเปล่าเนเน่รับประกันให้เลยว่าได้จริงแน่นอนค่ะเดี๋ยวพาไปดูรอบคันกันค่ะว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้างมาจ้ะ ก่อนอื่นเลยค่ะซุ้มล้อมาแบบหล่อๆนะแม็กค่ะมาแบบเท่ๆแม็กเวลนะสีแดงดำนะคะตัดล้อแบบโอ้โห โคตรหล่อยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะเพราะว่าอันนี้ยางแบบไม่ได้เรื่องแล้วนะคะไม่ได้เรื่องแล้วเดี๋ยวจัดการให้ใหม่นะ ด้านข้างนะคะมีบันไดด้านข้างมาให้เฮ้ยอย่าบอกนะว่า ตัวนี้เป็นตัวสูงทำตัวเตี้ยหรอหรือว่าแต่งด้านข้างน่าจะแต่งด้านข้างนะคะไม่ใช่ตัวสูงเพราะจากในเล่มไม่ใช่ตัวสูงนะ ตัวนี้เป็นตัวแคบเปิดได้นะนี่นะคะเปิดให้ดูนิดนึงนี่ แต่เดี๋ยวเราต้องสปากันนะคะเพราะว่าด้านในค่อนข้างที่จะเขลอะนะเดี๋ยวสปาให้นะมาดูรอยอาร์คกันนิดนึงนี่ นี่นะคะ เล็งกันนิดนึง รอยอาร์คพวกนี้ต้องยังมีอยู่นะคะเพื่อเป็นการรับประกันให้ลูกค้านะว่ารถแต่ละคันนะคะไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้นั่นเองนะคะและคันนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวใส่แม็กไลเนอร์ให้ใหม่เพราะว่าคันนี้แม็กไลเนอร์นะไม่มีมา นี่นะคะ ร่องรอยการใช้งานก็มีมานะแต่ว่าไม่ได้มีหนักมากอะไรนะคะเดี๋ยวใส่แม็กไลเนอร์ให้รับรองว่าสวยกริบนะคะลูกค้าค่ะใครอยากได้คันนี้รีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลยช่องทางการติดต่อเนเน่ขึ้นไว้ให้แล้วนะสะดวกโทรเข้ามาสะดวกไลน์เข้ามาเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปเปิดฝากระโปรงก่อนเมื่อกี้ลืม นะจ๊ะนะจ๊ะเดี๋ยวขอเปิดฝากระโปรงแป๊บนึงลืมได้ยังไงเนี่ย อ่ะ มาลุ้นดูห้องเครื่องไปพร้อมกับเนเน่เพราะว่าเมื่อกี้ลง trailer มาเนเน่ก็ยังไม่ได้ดูคือกัน นี่เลยจ้ะค้ำไว้สวยๆลูกค้า คันนี้ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมไฟช็อตไฟไหม้นะเพราะว่าเปิดให้ดูแบบนี้มาดูไปพร้อมๆกันค่ะคันหน้าค่ะเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอเห็นปะ รอยชอล์กนะคะอยู่ครบตามหัวน็อตอยู่ครบหมดนะคะห้องเครื่องแห้งๆไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะ แผ่นเพจก็ยังอยู่สติกเกอร์มก.อยู่ครบนะคะฝากระโปรงค่ะข้อควรระวังอยู่ รอย mark อยู่นะคะตาปั๊ม toyota ตรงนี้ก็ยังมีอยู่เช่นเดียวกันเห็นปะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการชนมานะ รถทุกคันนะคะเนเน่รับประกันให้เลยนะลูกค้าและที่สำคัญนะเราสามารถนำเข้าไปเช็คที่ศูนย์ได้นะคะใครอยากได้คันนี้ให้รีบโทรเข้ามาราคาแค่ 509,000 บาทเท่านั้นนะคะ 509,000 บาทเท่านั้นมีประวัติเอาไปเลยฟรีดาวน์ถ้าไม่มีประวัติไม่ต้องกลัวเดี๋ยวซับเงินดาวให้ด้วย10,000นะคะซับให้เลยจ่ายให้เลย10,000นะจ๊ะ คนที่มีประวัติไม่ต้องกลัวเดี๋ยวลดราคาให้ เดี๋ยวกลัวน้อยหน้าไงหรือว่าจะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางอะไรใหม่ก็ได้ไม่ชอบแม็กลายนี้เปลี่ยนแม็กลายใหม่ก็ได้นะคะเดี๋ยววันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนค่ะคิดถึงรถมือสองต้องคิดถึงเนเน่นะคะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า